ไปเลยเหรอครับอ๋ออ๋อ
ได้ได้
ความรู้สึกของได้ได้เป็นพรีเซนเตอร์ NARS คนแรกของประเทศไทยเลยไม่ไม่เคยมีผู้หญิงไม่เคยมีพรีเซนเตอร์มาก่อนในประเทศไทย
คือเอาจริงๆเอาจริงๆเลยฮะตอนแรกก็ตอนแรกก็ ตกใจมากตื่นเต้นมากแล้วก็ คือ ตัวเราเองอ่ะเรา เราก็ตอนแรกตอนแรกเราไม่รู้ว่าเราจะได้หรือเราจะไม่ได้เนาะแต่ว่าพอพอเขาบอกว่าเออ คุณมาเป็น Friend of NARS คนแรกเลยนะผมก็แบบ ดีใจมากอย่างแรกเลยคือรู้สึกเป็นเกียรติมากๆเพราะว่าอย่างที่อย่างที่บอกนะว่า ไม่เคยมี Friend of NARS มาก่อนในบ้านเรา
มาก่อนในบ้านเรา
ถึง
ก็ดีใจมากๆครับผมแล้วก็อยากขอบคุณทาง NARS นะฮะที่ให้โอกาสตัวผมเองแล้วก็ ทีมของผมทุกคนที่ที่ได้รับโอกาสนี้แล้วก็พวกผมสัญญาว่าจะทำให้ดีที่สุดแล้วก็จะก้าวไปข้างหน้าพร้อมๆกับ NARS ครับผม
สำหรับแอมนี่ก่อนหน้านี้
มีกระบวนการในการคัดเลือกเยอะเหมือนกันหลายขั้นตอนกว่าจะได้มา
เรื่องกระบวนการเนี่ยผมตัวผมเองไม่แน่ใจนะครับก็อันนี้ต้องลองถามทางทางฝั่ง NARS ดูแต่ว่าก็ สุดท้ายเราก็เราก็ได้รับข่าวเนาะเราเป็นคนได้รับข่าวคนสุดท้าย
ก่อนหน้านี้แอมได้เคยแบบว่าติดตามหรือแบบสนใจสินค้าอะไรของนาบ้างไหมครับ
ความจริงของ NARS เนี่ยคืออ่ะ Orgasm เขาดังอยู่แล้ว
อืม
ดังอยู่แล้วคุณแม่ผมยังใช้เลยเอาจริงๆอะคุณแม่ผมไปงานหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ยังใช้นะครับแล้วก็ตัวคอนซีลเลอร์เนี่ยก็บอกเลยว่า
อืม
ค่อนข้างค่อนข้างเป็นที่นิยมมากๆเพื่อนผมหลายคนก็ใช้คอนซีลเลอร์ NARS หมดเลยเป็นพวกที่เป็นแบบเป็นเป็นอินฟลูเอนเซอร์เป็นแบบเป็นบล็อกเกอร์อะไรอย่างเงี้ยครับก็ ความจริง ตัวผมเองก็คลุกคลีกับทางสิน
นา
อ่าผลิตภัณฑ์ของ NARS มาค่อนข้างค่อนข้างเยอะอยู่แต่ว่าพอนี้ได้มาลองตัว Light Reflecting Foundation เนาะก็ก็รู้สึกว่าเอาจริงๆเรา เราชอบนะเราชอบมากคือมันไม่หนักมันมันมีความสุขทุกครั้งที่แต่งหน้าแล้วเวลาสมมติว่าเรากลับบ้านไปเราเสร็จงานแล้วเราลบหน้าอย่างที่อย่างที่พี่เขาได้บอกไปนะเมื่อกี้บนเวทีว่าพอพอลบแล้วอ่ะมัน หน้ามันไม่ซีดอ่ะ
เออ
แล้วมันเพราะว่าเขามีส่วนผสมของเขาเรียกว่าสกินแคร์ด้วยเนาะ
อืม
เวลาเราแต่งหน้าก็เหมือนบำรุงไปด้วยใช่ครับก็
บำรุงผิว
happy happy มากๆแล้วก็แล้วก็มีความสุขมาก
ครับ
ใบหน้าของผู้ชายก็ใช้ได้ใช่ไหมไม่จำเป็นต้องผู้หญิงอย่างเดียว
ใช้ได้ครับผมใช้ได้ครับก็ ผิวสีไหนก็ได้ไปที่เคาน์เตอร์ได้เลยครับมีพี่ makeup artist คอยช่วยอยู่แล้วนะฮะ
แต่เดี๋ยวนี้สมัยนี้แบบผู้ชายยังบางคนจะไม่กล้าที่จะแบบแต่งนงแต่งหน้าอ่ะมีจะมีเคล็ดลับหรือคำแนะนำอะไรให้กับผู้ชาย
ยังไม่เออที่จะ
ความจริงผมว่ามัน ทุกวันนี้สังคมเราค่อนข้าง fluid พอแล้วที่ที่ที่แบบเราเราไม่มีการมามาจัดกันแล้วกันเราว่าแบบเอ้ยแต่งหน้าหรอหรืออะไรอย่างเงี้ยสำหรับผมคิดว่าการไปงานไปอีเวนต์หรือไปอะไรอย่างเงี้ย คือผมเป็นผู้ชายที่แบบว่าค่อนข้างผู้ชายแบบผู้ชายผู้ชายครับเวลาแบบวันปกติผมอาจจะไม่ได้แต่งหรือว่าอยู่บ้านอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้แต่งหน้าอะไรเงี้ยแต่ว่าบางทีเราไปงานอ่ะทุกคนก็อยากดูดีผมเชื่อว่าทุกคนอยากดูดีแล้วเราก็การแต่งหน้าเนี่ยความจริงอ่ะเราแต่งเบาๆก็ได้เราใช้เราใช้ Light Reflecting Foundation หรือใช้ Primer ลงก่อน Light Reflecting Foundation ต่อ
ครับ
ก็โอเคแล้วมันก็มันก็ทำให้เราดูดีขึ้นแล้วเวลาเราไปงาน
ครับอ่ะฝากถึงผลิตภัณฑ์ในฐานะพรีเซนเตอร์
ฝาก ในฐานะแบรนด์เนอะ
คนแรกของประเทศไทยให้กับแฟนๆเผื่อเขาจะได้สนใจมา ทำตามกับเราเหมือนเราอะไรอย่างเงี้ย
ได้ครับก็ ขอฝาก Light Reflecting Foundation นะครับผมแล้วก็ผลิตภัณฑ์ NARS ทุกอันเลยแล้วกันครับผมก็ความจริงแล้ว อยากให้ลอง อยากให้รู้ว่าลองแล้วมันดียังไง
ครับ
ลองแล้วมันเป็นยังไง ซึ่งก็อย่างที่บอกไปว่าสามารถไปที่เคาน์เตอร์ NARS ได้เลย มีพี่ๆ makeup artist คอย
อืม
ให้คำแนะนำอยู่แล้วว่าสีไหนเข้ากับเรา สีไหนเหมาะกับเรา หรือว่าเราจะซื้อผลิตภัณฑ์อื่นๆก็ได้ primer หรือ Orgasm หรือว่า
อืม
อ่ะ blush อย่างเงี้ยมันก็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 ใช้ได้หมดนะฮะ ก็อยากจะฝากทุกผลิตภัณฑ์ของ NARS ไว้ด้วยนะครับ
ครับ อัพครับ ขออนุญาตอัปเดตผลงานหน่อยเห็นว่าตอนตัวอัพเองจะเปิดบริษัทเพื่อสร้างละครเป็นผู้จัดเองอันนี้เป็นไงบ้างครับ
ครับผมก็ความจริงบริษัทเปิดมา
สักพักแล้ว
สักพักแล้วครับผมเป็นปีแล้วครับผมก็เพิ่งครบรอบวันเปิดบริษัทไป
อืม หนึ่งปีเหรอ
หกปีแล้วเหรอ
ใช่ครับ
เป็นไงบ้าง
ก็
เหรอ
ก็ไปกินชาบูกับพี่จัสตินสองคนครับเป็นการเป็นการเรียกของผม
เป็นการฉลองเหรอ
ก็ ใช่ครับผมก็ คือตัวเราเองอะเรารู้สึกว่าเราอยากเราอยากจะเรียนรู้แล้วก็คือคือเราเราได้มีเราได้มีโน้ตฮาวบ้างแหละว่า
ครับ
ว่าเบื้องหลังทำงานยังไง เบื้องหลังเป็นยังไงอะไรเงี้ยแล้วเราก็อยากจะสร้างสรรค์ผลงานที่ไม่ใช่แค่เป็นตัวเราที่ที่อยู่เบื้องหน้า
อืม
อืม
เราก็อยากจะมาอยู่ทางเบื้องหลัง แล้วก็สร้างสรรค์ผลงานที่มีคุณภาพ
ครับ
ให้พี่ๆน้องๆแฟนคลับ หรือว่าให้พี่ๆทุกคนได้ติดตาม แล้วก็ได้เป็นแรงบันดาลใจ แล้วก็สร้างสรรค์สังคมที่ดีขึ้นครับ
แต่ก่อนหน้านี้เห็นว่าพี่จัสตินจะดูแลเบื้องหลังผู้จัดการเราอะไรเงี้ย ตอนนี้เราก็มาทำเบื้องหลังด้วยแล้วก็เบื้องหน้าด้วยเหรอครับ
ใช่ครับ ก็ตอนนี้ก็ทำ ทุกอย่างเลยครับทำทุกอย่างทำในบริษัทด้วยทำเบื้องหน้าด้วยนะฮะแล้วก็
อืม ครับ
คือถามว่าถามว่าทำเยอะไหมความจริงมันก็มันก็เยอะแต่ว่าเรา
อืม
happy แล้วเราก็ทุกครั้งที่เราได้ทำเราเห็นเราเห็นผลตอบรับ
อืม
อืม
ที่มันดีเกินคาด มาเสมอ
ครับ
ก็ต้องขอบคุณพี่ๆน้องๆแฟนคลับทุกคนที่ให้โอกาสพวกเรานะฮะ
ครับ
ก็ทีมทั้งตัวผมเองและทีมของผมเอง แล้วก็รวมถึงพี่จัสตินด้วย ก็ ขอขอบคุณพี่ๆน้องๆแฟนคลับทุกคนมากๆ
ทำไมตัดสินใจจะทำทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังเลยเป็นในจังหวะเดียวกันบางทีแบบเออทำสองอย่างพร้อมกันมันอาจจะเออนะมันอาจจะดีอย่างหนึ่งอย่างหนึ่งอย่างอาจจะไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย
แล้วที่
ความจริงเบื้องหลังเนี่ยเรามีทีมที่เราไว้ใจมาก ๆอยู่แล้วครับผมแล้วก็เป็นทีมที่เราเชื่อว่า เรามองไปในทางเดียวกัน เรามีเป้าหมายไปในทางเดียวกัน แล้วก็เป็นเป้าหมายที่อยากจะสร้างสรรค์ผลงานดีๆ
ครับ
ต่อไปเพื่อสังคมอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ก็ผมเชื่อว่าทีมของเราค่อนข้างไว้ใจได้มาก ๆ แล้วก็ reliable มาก ๆ ตัวผมเองบางทีเราก็อาจจะไม่ได้ไปจับเบื้องหลังแบบโอ้โหร้อยเปอร์เซ็นต์เลยขนาดนั้นหรืออะไรเงี้ยเราก็แบ่งงานแล้วก็ตัวผมเองก็ยังเรียนรู้อยู่
อืม
ซึ่งผมรู้สึกว่าทุกๆวันเราก็ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เพิ่มขึ้นทุกๆวัน
ครับ
ก็ มีความสุขนะครับสำหรับตัวผมเองเพราะว่าผมเป็นคนไม่ชอบอยู่นิ่ง
อืม
การที่เราได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆในทุกวันมันมีความสุขแล้วมันก็ได้ได้ได้ค่อยๆพัฒนาได้ก้าวไปข้างหน้าเรื่อยๆอะครับก็
แล้ว แล้วซีรีส์เราเป็นผู้จัดเองเล่นเองด้วยป่ะครับ
เล่นเองเนี่ยไม่ใช่ครับแต่ว่า
อ๋อครับ เป็นผู้จัดเฉย
เออใช่ครับแต่ว่าก็ ก็ตัวซีรีส์เองเนี่ยก็ตอนนี้ก็อยู่ใน process อยู่ครับ อยู่ในอยู่ในช่วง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 แรกช่วง pre production ก็ พยายามพยายามเต็มที่มากๆ ทุกๆวันก็ก็คือประชุมประชุมทุกวันจริงๆครับผมเรื่องซีรีส์ก็อยากให้ติดตามต่อไปนะครับ
อืม
ค่อยๆรัก step by step ครับ
เป็นรูปเป็นร่างกี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับ
กี่เปอร์เซ็นต์อะฮะ ก็ เอาเอาเป็นว่าเป็น phase แรกดีกว่าเป็น phase แรกเป็นเปอร์เซ็นต์ที่คิดยากเหมือนกัน
อ๋อ
แต่ปีนี้จะได้ดูไหมผลงานชิ้นนี้
อืม
ก็เดี๋ยวต้องรอติดตามกันต่อไป คือคือเอาจริงๆฮะคือถ้ามันยังไม่ดี
อืม
เราจะไม่ settle for less เนาะเราก็จะไม่หยุดแค่เท่านี้
อืม
เราอยากให้มันดีจริง ๆ
อืม
เราก็จะเราก็จะทำให้มันดีที่สุดแล้วกันครับ
จะได้ จะได้กลับไปทำงานกับเก้าไหม
กลับไปทำงานกับก้าวไหมอะครับ เราทำงานด้วยกันอยู่แล้วครับทุกวันเราก็ทำงานด้วยกันอยู่แล้วครับ ผมก็ YouTube ก็ยังทำด้วยกันอยู่นะฮะแล้วก็ในอนาคตถ้าซีรีส์คู่หรืออะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องเป็นทางผู้ใหญ่ตัดสินใจนะครับอยากมีโอกาสความจริงทางผู้ใหญ่ก็มีพูดถึงครับผมก็มีพูดนะครับ
แล้วมีมาไหมครับติดต่อมาบ้างไหม
แต่ว่ายังไม่รู้ว่าจะเมื่อไหร่หรือยังไงเขาก็คงดูเวลาที่เหมาะสมอยู่ครับผมยังไงก็ก็ต้องเป็นทางพี่ก้องพี่คิงเนาะก็อยู่ที่เขาจะให้โอกาสเราตอนไหน
ครับ แล้วตอนนี้ผลงานอัพมีอะไรบ้างครับมีละครซีรีส์อะไรที่ถ่ายทำไว้ไหมมีหนังอะไรอีกไหม
ตอนนี้ก็ตอนนี้ก็มีความจริงก็มีหลายมีมีหลายอย่างนะครับ
มีหลายอย่าง
ที่ที่ตอนนี้ก็ใกล้จะ on กำลังจะ on หรืออยู่ในช่วงช่วงโพสหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ ก็
มันหนักมาก
ได้ไหมฮะอยู่ในช่วงโพสหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
ได้ครับ
ก็ ไม่รู้พูดได้หรือเปล่า ไม่พูดแล้วกันนะอ่ะ
ได้พูดได้
พูดหน่อยนิดนึงนิดนึงนิดนึง
รอติดตามแล้วกันเร็วๆนี้เร็วๆนี้ก็เดี๋ยวมีคงคงมีแบบคงมีซีรีส์สั้นด้วยมีอะไรด้วยครับผมแล้วก็ แล้วก็อยากฝากถึงผลงานเพลงที่ตอนนี้ก็ตั้งใจทำอยู่
หมายถึงโปรเจกต์กับเก้าเหรอซีรีส์สั้นหรือว่าอะไรพวกเนี้ย
อันนี้เป็นเพลง
ไม่ไม่ใช่ครับผมก็เป็นของตัวผมเอง
อย่างการอย่างการทำงานเก้าเองอะเก้าเขามีสังกัดที่ชัดเจนแล้วเลยมันจะมีปัญหาในการทำงานไหม
ครับ
อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ เรื่องเรื่องเรื่องสังกัดเนี่ยเพราะว่าตัวผมเองก็ไม่ได้ลงไป detail ในส่วนนี้เนาะก็แต่ว่าถามว่าถ้าถ้าสุดท้ายแล้วตัวผมเองหรือตัวเก้าเองอยากทำอะไรคู่กันอ่ะ ผมเชื่อว่าการคุยกับผู้ใหญ่ก่อน แล้วก็ต้องบอกเขาก่อนก็ต้องรอดูว่าเขาจะ approve หรือว่าไม่ approve ยังไง หรือว่าเขามีปัญหาอะไรด้านไหน ด้านไหนหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็เราก็ต้องตามทางผู้ใหญ่ด้วยครับผม
แล้วเพลงของอัพที่บอกว่าจะปล่อยนี้คือใครจะได้เห็นเมื่อ
ปีนี้แน่นอนครับปีนี้แน่นอนครับผม ก็ตอนนี้ก็กำลังกำลังกำลังค่อยๆทำอยู่ ก็ขออุบไว้ก่อนอุบไว้ก่อนครับ
อัดอะไรอย่างนี้เรียบร้อยยัง
อ่า
ผมค่อยๆทำอยู่ครับ
เพลงที่อยากจะได้มาเป็นเพลงแนวไหนยังไงอ่ะ
ความจริงแล้วเนี่ยก็อยากได้เป็นเพลงที่ที่เราอินเนาะที่เราแบบที่เราแบบมีความหมายกับตัวเราเอง
อ่า
ครับ
แล้วก็อยากให้มันเขียนออกมาจากความเป็นตัวเรามากที่สุดอะไร
แล้วเรามีส่วนช่วยเยอะไหมครับกับเพลง
อืม
ก็ก็ความจริงแล้วเนี่ย ก็แทบจะอยู่ในทุกๆ process เหมือนกัน
ทุกด้าน
อ่า
ครับผมทุกๆ process
เอามาจากชีวิตจริงเราหรือเปล่า
ก็ต้องรอฟังนะครับ
กลางปีได้เห็นปะหรือว่าประมาณ
ประมาณกลางปีครับผมลองดูครับ
อ่าพี่ขอถามเรื่องหนึ่งอินสตาแกรมครับคนติดตามหนึ่งล้าน
เออ หนึ่งจุดหนึ่งจุดสามล้านแล้ว
มีมีแฟนคลับมาร่วมฉลองยินดีอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ก็ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณพี่น้องๆแฟนคลับทุกคนนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ รวมถึง international fans ด้วย thank you very much uh, thank you for all of your support uh, it really means a lot to me ก็ขอขอบคุณที่ support กันมาตลอดเนาะขอบคุณที่อยู่ข้างกันมาตลอดเราก็บางทีเราเดินไปข้างหน้าเราเดินก้าวสั้นบ้างก้าวยาวบ้างแต่เรายังเดินไปข้างหน้าเสมอผมก็ขอบคุณทุกคนที่ที่อยู่ด้วยกันแล้วก็เดินไปข้างหน้าด้วยกัน
ครับตอนนี้บางประเทศเปิดแล้วอะไรเงี้ยจะได้มีโอกาสไปพบปะแฟนๆต่างชาติบ้างไหมครับหรือว่ามีงานติดต่อมาบ้างไหม
โอกาส
ความจริงก็ก็มีติดต่อมาครับผมแต่ว่าเรื่องเรื่อง process ของการเดินทางเรื่อง process ของงานหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ก็อยู่ในขั้นตอนการคุยเพราะว่าเราก็ยังไม่รู้ว่าเอ๊ะมันเดินทางได้หรือเปล่าเรื่องมาตรการต่างๆหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ต้องก็ต้องรอติดตาม
ประเทศไหนติดต่อมาครับเพื่ออยากให้เราไปร่วมอันนี้เป็น meeting ป่ะครับไป meeting กับฝั่งชาติ
อันนี้อันนี้ยังไม่ทราบเลยครับผมแต่ก็มีมีติดต่อมาบ้างหลายประเทศ
อืม
แต่เขายังไม่เรายังไม่ตัดสินใจว่าเราจะไปไหมเขายังมี process
คือก็ยังเป็น process ของการของการเรื่องของการเดินทางเนาะเรื่องมาตรการต่างๆเรื่องอะไรอย่างนี้ด้วยครับผมก็ต้องรอดูในอนาคตว่าจะเป็นยังไงสถานการณ์จะดีขึ้นหรือเปล่ายังไงก็อยากให้พี่ๆทุกคนรักษาสุขภาพด้วยนะครับผมอันนี้พูดจริงๆครับ
ขอบคุณครับ โอเคครับขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะครับ